ด่วนล่าสุด ฝรั่งขี้นกโดนถอนวีซ่า พ้นจากการอยู่ในพื้นที่ของเมืองไทย สวัสดีครับ สบายดี สบายดีครับพี่น้องสองฝั่งลาวไทยครับเนาะ ที่ติดตามรับชมช่องของบ่าวนุคนเก่าคนเดิมพี่น้องเนาะ พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคย สำหรับพี่น้องท่านใดเด้อครับเนาะ ที่เข้ามารับชมใหม่ครับ ฝากเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ โดยการกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องเนาะ กดซับสไครบ์เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญในการสนับสนุนพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้จบด้วยเด้อพี่น้องเนาะ จะได้กะซอยชมซอยเชียร์โดยการไม่ข้ามโฆษณาครับ มื้อนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็คือบ่าวนุได้เฮ็ดคลิปไปนะ ต่างๆนานา ก็คือแบบประมาณว่ามีคลิปทางสาวกะเทยฟิลิปปินส์แน่เนาะครับเนาะ หัวกันหลายๆเรื่อง แล้วก็ล่าสุดครับพี่น้อง วันนี้เนาะ เป็นคำชี้แจงที่แบบกระจ่างแจ้งเลยในการที่ว่าถอนวีซ่าของนายเดวิดพ้นจากเมืองไทยพี่น้อง ก็คือแบบบ่ได้เข้ามาแล้วเนาะ อาจจะก็คือจะถูกดำเนินคดีต่อไปเนาะพี่น้อง ถือว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบ โอ้โห นี่แหละครับเนาะ คือแผ่นดินของเมืองไทย คือแบบการที่ว่าทวงศักดิ์ศรีให้ตัวเองเนาะพี่น้อง หรือว่าทวงศักดิ์ศรีให้คนในประเทศของเขา มันเป็นเรื่องที่แบบน่าชื่นชมหลายพี่น้อง อันนี้คือเมืองไทยเนาะ ในการที่ว่าเพิ่นประมาณว่าสิ่งที่คนหรือว่าชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามาเหยียบศักดิ์ศรี มารังแกคนไทย มันแสดงให้เห็นว่าบ้านเพิ่นคือเป็นบ้านหนึ่งที่ว่ามีกฎหมายพี่น้องเนาะ ที่ว่าเบิ่งแยงประชาชน หรือว่าเบิ่งแยงทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นชนชั้น เป็นคนจน คนรวย หรือว่าทุกๆคนเนาะ ก็มีสิทธิ์เท่าเทียม หรือว่าแบบมีสิทธิ์เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน และในการที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนายเดวิดเนี่ย ซึ่งว่าเป็นคนต่างชาติเนาะพี่น้อง ที่ว่าเขามามีตัวตนอยู่ไทยนะ แบบว่าแผ่นดินเนาะครับเนาะ ของคนไทยทั้งนั้นเลย ในการที่ว่ามาสร้างคฤหาสน์บ่ หรือว่ามาทำธุรกิจฟาร์มช้างพี่น้อง ก็ล้วนแต่แม่นอาศัยแผ่นดินไทยเนาะ แต่ว่ามาก็ยังมาเนรคุณพี่น้อง อันนี้แหละมันแสดงเห็นว่าเขาให้แผ่นดินทำมาหากินเนาะ แต่ว่าก็คือมาเหมือนมาเป็นเจ้าของประเทศเองเนาะ โชว์กร่างนู่นนี่นั่น มันแบบบอกได้ว่าเล่นผิดที่แล้วเนาะ เพราะว่าการที่ว่าชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าหลายๆคนที่ว่าเข้ามามีตัวตนอยู่ไทย บ่ว่าจะเป็นคนลาว คนเขมร คนพม่า คนต่างชาติก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามาแย่งอาชีพคนไทย หรือว่ามามีตัวตนได้หลายขึ้น ถ้าเจ้าแบบเฮ็ดผิดกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ กฎหมายไทยก็คือแบบเข้ามาบ่ถูกกฎหมาย กฎหมายไทยจะส่งคุณกลับบ้านทันทีเนาะ แล้วก็คือเรื่องราวเนาะ แต่ว่านายเดวิดนี่เพิ่นดีที่ว่ามีสามีเป็น ขอโทษนะครับเนาะ มีภรรยาเป็นคนไทย แล้วก็คือได้ดำเนินธุรกิจ ซึ่งว่าน่าจะเป็นชื่อของภรรยาเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือล่าสุดแผ่นดินของคนไทย คนไทยมีสิทธิ์เนาะครับเนาะ ก็คือแบบถอนวีซ่านู่นนี่นั่น ซึ่งว่า โอ้โห แผ่นดินไทยนะครับพี่น้อง อยากให้บ่าวนุกล้าเว้าเลยนะว่า มันคือดีนะพี่น้อง ในการที่ว่าเนาะ ก็คือคนไทยเพิ่นให้ข่าวที่กระจ่างแจ้งเนาะ ก็คือพักหลังเนาะ เมื่อวานนี้ครับ ก็คือเมื่อวานเนาะ ที่บ่าวนุได้ลงคลิปไป ก็มีหนุ่มลาวท่านหนึ่งที่ออกมาเว้าว่า ประเทศไทยวุ่นวายเนาะ ทุกวันก็มีแต่ข่าว มีแต่เรื่องราวให้ปวดหัวประมาณนี้ ถามเอาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเพิ่นก็คือบ่ค่อยปิดข่าวเนาะ ก็คือแบบข่าวจะมีแบบทุกๆวันนะครับพี่น้อง ก็คือแบบไม่ปิดข่าวเหมือนบางประเทศเนาะครับเนาะ บางประเทศเนี่ยคนจะฆ่ากันฟันกัน แต่ว่าข่าวก็เงียบไป บ่กระจ่างแจ้งคือประเทศไทยพี่น้องเนาะ หรือว่าหลายๆเรื่องที่ว่าประเทศไทยคือข่าวแบบทันเหตุการณ์พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ก็เฮ็ดให้คนเฮารับรู้ด้วยเนาะ ว่าต่างหยังกับคนลาวหลายๆคนที่ว่ามักเสพข่าวไทยเนาะครับพี่น้อง ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวฝนฟ้าอากาศบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสถานที่ต่างๆของคนไทยเขาเจ้าแบบประมาณว่า ออกข่าวอะไรแบบประมาณ มันแบบชัดเจนนะพี่น้อง ชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นดีเนาะ ก็คืออะไรแหละ หลายๆเรื่องที่ว่ามีข่าวฉาวต่างๆนานา บ่ต่างหยังคดีน้องชมพู่เนาะครับ ที่ว่าลุงพลกะหลายปีแล้วพี่น้องเนาะ 3-4 ปีแล้ว แต่ว่าคดีก็ยังบ่จบบ่สิ้น จนล่าสุดลุงพลก็โดนจับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ มันดีแบบนี้เนาะ ที่ว่าประเทศไทยเพิ่นเป็นประเทศเสรีที่ว่าไม่ปิดข่าวเหมือนบางประเทศพี่น้องเนาะ ข่าวออกโครมๆก็แม่นอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็คือเป็นความบ่งบอกว่าประเทศนี้คือแบบในประมาณว่าทวงความยุติธรรมให้คนในชาติพี่น้อง แล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเนาะ ตัวอย่างว่าเกิดเรื่องราวต่างๆเนาะ การฆาตกรรมกัน ก็เห็นข่าวแบบ ก็คือเห็นข่าวว่ามันผู้นี้ผิดบ่ ผู้นี้ผิดบ่ หรือจั่งใดเนาะ แล้วก็คือบางครั้งเห็นโจรขโมยของนู่นนี่นั่นเนาะครับ เพิ่นก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ก็ตามตรวจสอบ นี่แหละครับเนาะ มันดีจั่งซี้ บ่ว่ามันดีแหละที่ว่าบางครั้งเนาะครับ คือบางประเทศเนาะครับ ก็คือบางประเทศพี่น้องเนาะ มีคนจีนเข้ามารุกราน มีคนจีนเข้ามา บางครั้งเนาะครับเนาะ จับคนลาวไปฆ่าถ่วงน้ำนู่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าก็คือตามเห็นนะพี่น้องเนาะ ก็แบบบางครั้งยังบ่ได้ชันสูตรหลักฐานพี่น้อง เอาไปฝังก่อนเลย แบบจั่งซี้มันก็คือแบบ โอ้โห กลบเกลื่อนหลักฐานเนาะครับเนาะ โดยที่เฮาบ่ได้ตรวจสอบว่าศพของคนนี้โดนฆ่ามายังไงเนาะครับเนาะ ถ้าว่าเป็นประเทศไทยนะ คือบ่าวนุเว้าว่า ถ้าว่าเป็นประเทศไทยเนาะ หลายๆเรื่องที่ว่าเขาเจ้าจะต้องตรวจสอบหาพี่น้อง DNA ของผู้ใดที่ว่าลายนิ้วมือ อันนี้แหละครับพี่น้อง บ่าวนุยังชื่นชมเนาะ ในการที่ว่าการทำงานของประเทศไทยเพิ่นค่อนข้างว่าดีหลาย ก็คือล่าสุดเนาะครับพี่น้องเนาะ เรื่องของนายเดวิด ออกข่าว โอ้ พี่น้องเนาะ หลายๆข่าวที่ว่าตามเรื่องนี้เนาะ กับประมาณว่า มาพี่น้องเนาะ ตามข่าวนำกันเนาะ ซึ่งมาเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวที่ว่าสาวกะเทยเนาะครับเนาะ หรือว่าสาวฟิลิปปินส์ถล่มกัน แต่ว่ามื้อนี้ครับ จะมาเบิ่งครับ ถอนวีซ่าเนาะ ล่าสุด โอ้โห ไปไม่เป็นเนาะครับพี่น้อง ประเทศไทยคือแผ่นดินของคนไทยพี่น้องเนาะ หลายๆคนบอกเลยว่า ถ้าคุณจะคิดจะมาเก่งเนาะ ฝากถึงคนลาวหลายๆคนเนาะพี่น้อง คลิปนี้เลย บ่าวนุกล้าเว้าแล้ว ถ้าว่าเจ้าจะคิดแบบจะมาเก่งกับคนไทยเนาะ อันนี้เบิ่งไว้เลยเนาะ แค่ แค่ฝรั่งเตะหลังหมอเนาะ ยังแบบถึงโดนถึงขนาดนี้นะ ตัวอย่างว่า ถ้าว่าเป็นคือแผ่นดินของบางประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามีการฆ่ากันฟันกัน แต่ว่าเรื่องราวกะไปไม่เป็นเนาะพี่น้อง หรือว่าเรื่องราวก็เงียบไป มิดไป ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว อันนี้ประเทศเขาแค่ส่ำนี้นะพี่น้อง อันนี้ขอชื่นชมเนาะ แค่เตะหลังซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าคนจีนเฮ็ดกับประเทศเขาคือแบบไปฆ่าไปฟันกัน คนจีนไม่มีที่อยู่แน่พี่น้อง โดนรุมแน่นอน มาเบิ่งข่าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่องใหญ่เลย ช่องของข่าวช่อง 3 พี่น้องเนาะ เพิ่นให้ข้อมูลแล้วก็เรื่องราวเช้านี้เนาะครับเนาะ ทางคุณสรยุทธเพิ่นได้อ่านข่าวให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งคร่าวๆ เนาะว่าเป็นจั่งใดแน่ เพราะว่าจะเปิดเอาคลิปขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ย้านมันติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าเป็นช่องของช่องข่าว ช่องระดับประเทศเนาะครับเนาะ จะให้ฟัง ให้เบิ่งเสียงภายนอกเอาเด้อพี่น้อง
ตม. เพิกถอนวีซ่านายเดวิดแล้วนะครับ หลังได้รับหนังสือรายงานพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมจากผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และผู้บังคับการภูธรจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้ทั้งนั้นเตรียมคุมตัวส่งห้องกักตัวของ ตม. เลย ก็ต้องหมายถึงการควบคุมตัวเลย
ค่ะ
กรณีเราไม่ต้องอธิบายขยายความนะ การทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงธารดาว จันทร์ดำ หรือหมอปลาย เหตุการณ์เมื่อวันมาฆบูชา บริเวณหน้าวิลล่าแห่งหนึ่งติดกับชายหาด เหตุการณ์นี้เป็นการสะท้านสะเทือนไปทั่วจริงๆ ท่านผู้ชมฮะ Get the fuck off. Get the fuck off. 7 โมงเช้าที่ผ่านมา ท่านรองผู้บังคับการ ตม. 1 รองโฆษกสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พันตำรวจเอกปริญญา กลิ่นเกษร เปิดเผยว่าเมื่อคืนนี้
พลตำรวจตรีทรงโปรด สิริสุขะ ผู้บังคับการ ตม. 6 ได้ลงนามอนุมัติเพิกถอนวีซ่านายเดวิด ตามที่ ตม. จังหวัดภูเก็ตเสนอแล้วนะคะ
โดยเห็นว่า
การกระทำของนายเดวิดมีพฤติการณ์เป็นที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคม
หรือ
จะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบสุขและความเรียบร้อยของประชาชน
ซึ่ง
เข้าเงื่อนไขตาม พ.ร.บ. คนเข้าเมืองปี 22 ค่ะ
ตามพฤติการที่ได้รับการยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรมาจากผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บังคับการภูธรจังหวัดภูเก็ต หลังจากนี้
ตม. ภูเก็ตจะทำเป็นหนังสือแจ้งให้เจ้าตัวทราบ และทำการควบคุมตัวไปยังห้องกัก ตม. จังหวัดภูเก็ต
นั่นก็แปลว่าจะต้องเข้าควบคุมตัวนายเดวิดไปห้องกักตัวของ ตม. ภูเก็ตเลย ถึงกระนั้นก็ตามที
นายเดวิดยังอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีกรณีทำร้ายร่างกายนะคะ ดังนั้นก็ยังสามารถใช้สิทธิประกันตัวเพื่อออกมาต่อสู้คดีความ จนกว่าคดีจะถึงที่สุดได้
ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านขยายความในเวลาต่อมาว่านี่เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งการจะเพิกถอนวีซ่าใครเนี่ยไม่สามารถทำได้ทันที
ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานจนเชื่อว่าบุคคลต่างด้าวรายนั้นเป็นภัยต่อสังคม
มีพิสัยความประพฤติที่ปรากฏข้อเสียหายอย่างร้ายแรง ซึ่งอิงจาก
คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
คือก่อนหน้านี้ถ้ารีบเพิกถอนไปอาจจะถูกฟ้องร้อง
ค่ะ
แต่ขณะนี้ลายลักษณ์อักษรจากผู้ว่าและผู้การตำรวจจังหวัดใช่ไหม แล้วก็ชัดเจนอิงตามคำพิพากษาศาลปกครอง ทั้งนี้ทั้งนั้น กรณีผู้ว่าทำหนังสือมาย่อมพิจารณาแล้วว่า นายเดวิด
มีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมจริงค่ะ ตม. จึงพิจารณาจากเอกสารหลักฐานและความเห็นของผู้ว่านะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเราตามกันดูต่อ เพราะเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีใช่ไหม
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เพิกถอนวีซ่าเพราะพฤติกรรม
แบบนี้เลยพี่น้อง สุดยอดมาก
ขณะที่ความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ เราก็ต้องย้อนกลับไป การเตะหมอในครั้งนี้ของชาวสวิตเซอร์แลนด์ มิสเตอร์เดวิดคนนี้ ทำให้เกิดการลุกขึ้นมาทวงคืนชายหาดให้เป็นที่สาธารณะ ไม่มีชายหาดที่ไหนจะเป็นหาดส่วนตัวของ
โอเคครับเนาะ ถือว่าได้เบิ่งพี่น้อง ล่าสุดเนาะ เป็นเรื่องที่แบบเฮเนาะ ที่ว่าคนไทยหลายๆ คนแบบออกมาแสดงความดีใจพี่น้องในการที่ว่าเนาะ เป็นเรื่องราวที่แบบ ก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบพี่น้องเนาะ ก็คือคนหนึ่งหรือว่าบุคคลนี้เนาะ เป็นคนที่เป็นภัยต่อสังคมพี่น้อง ซึ่งว่าหลายๆ เรื่องเนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดโตกลางเกินไปพี่น้องเนาะ ก็เห็นแบบการแบบเหมือนเป็นคนมีอิทธิพลเนาะพี่น้องเนาะ แบบมีอำนาจนู่นนี่นั่นเนาะ ใช้อำนาจเกินเหตุ เหมือนแบบไม่ให้เกียรติคนในชาติของเขาเนาะ ก็คือแบบนี้แหละครับ ทางหมอเขาเจ้าก็ออกมาแจ้งความเนาะพี่น้องเนาะ จนล่าสุดพี่น้องไปไม่เป็นเนาะ ก็คือนี่แหละ บ่าวนุดีใจนะ ในการที่ว่าเห็นคนไทยเนาะครับเนาะ เฮ็ดไรก็คือแบบไม่ให้คนที่ว่าเป็นตัวร้ายหรือว่าเป็นภัยต่อสังคมเมืองไทยเนาะพี่น้อง ได้รับความยุติธรรม ก็คือแบบท่านหมอเนาะครับเนาะ ได้รับความยุติธรรมที่ว่าถูกทำร้ายร่างกายเนาะครับเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้บุคคลนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมาแจ้งความแล้ว ทางเจ้าหน้าที่เนาะครับเนาะ ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะ หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น แล้วก็เฮ็ดเรื่องราวต่างๆ ที่ว่า ทีแรกบ่คิดเนาะครับเนาะ ว่าบ่าวนุบ่คิดว่าสิถอนได้เนาะ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆ ก็คือเพิ่นสืบเรื่องแบบหลายๆ เรื่องบวกกันเนาะ ก็คือเป็นบุคคลอันตรายเนาะ เป็นภัยต่อสังคม เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ มุมมองของคนไทยเนาะ ที่ว่ามีความรู้สึกอย่างไร หลังจากที่ว่าเห็นเรื่องราวนี้เนาะครับเนาะ คนไทยท่านแรกครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่า การทวงหาดทรายคืนสู่สาธารณะควรเกิดขึ้นทั่วทุกจังหวัดที่มีหาดทรายของประชาชน ทุกจังหวัดต้องส่งเสียงเรียกร้องให้หลั่งออกมาครับเนาะครับพี่น้อง เป็นเรื่องราวหนึ่งเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า กร่างโลนแล้วดีครับ ให้เขาได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนประเทศของเขา ขอบคุณทุกท่าน ท่านผู้ว่าเนาะครับเนาะ จังหวัดแทนชาวภูเก็ตด้วย ที่มีผู้ว่าห่วงคนไทยอย่างจริงจังชัดเจนครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเนาะ เพิ่นชื่นชมทางคุณหมอ คุณหมอปลาเป็นคนใจดีนะ ดูจากเวลาให้สัมภาษณ์สื่อ ขอบคุณรอยยิ้มเนาะครับเนาะ พี่น้อง เป็นสัมภาษณ์ของน้องหมอปลานะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอยู่ทางช่องของช่อง 3 เลยครับ ตอนนี้บ่าวนุให้เบิ่งคร่าวๆ เนาะครับเนาะ แล้วคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดคืออยู่ที่สื่อ ถ้าไม่มีสื่อช่วยทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นให้คนไทยได้รับรู้คงไม่สำเร็จขนาดนี้นะครับพี่น้อง คอมเมนต์ท่านต่อมาเพิ่นบอกว่า เป็นกำลังใจให้คุณหมอและชาวภูเก็ตและชาวไทยทุกภาค ได้สิทธิคืนในการใช้สวนในสาธารณะนะครับ ในเกาะ ก็หลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาแสดง ก็คือบ่าวนุได้อ่านไปละว่ามันก็คือแบบไล่ส่งหรือว่าไล่คืนเนาะครับเนาะ เกาะที่ภูเก็ตเนาะ ซึ่งว่าเกาะนั้นอาจจะเป็นนายเดวิดเนาะครับเนาะ ได้ไปประมาณว่าก็คือแบบเป็นเจ้าของนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปบุกรุกเนาะ ซึ่งว่าสถานที่ต่างๆ มันก็เป็นของสาธารณะพี่น้อง แต่ว่าอาจจะไปแบบมีสิทธิ์เนาะ หวงห้ามนู่นนี่นั่นเนาะ ซึ่งว่าหลายๆ คนไปเที่ยวไปเด่นก็โดนขู่เนาะครับเนาะ โดนขู่โดนทำร้าย หรือว่าก็ขอแสดงความดีอกดีใจนำคนไทยเนาะครับพี่น้องเนาะ นำคนไทยแล้วก็นำหลายๆ คนที่เรียกร้องความเป็นสิทธิ แล้วก็ล่าสุดหรือว่าแสดงความยินดีนำคุณหมอเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นก็ได้รับความยุติธรรมพี่น้อง ในการที่ว่าเรียกร้องไปก็ไม่สูญเปล่าเนาะ หรือว่าไม่สูญเปล่า ก็คือคนเดียวพี่น้องเนาะ คนเดียวแต่สามารถทวงความยุติธรรมให้คนไทยทั้งประเทศนะพี่น้อง อันนี้คือทวงให้คนไทยทั้งประเทศเนาะ เพราะว่าเกาะก็เป็นของคนไทยทั้งประเทศเนาะ แล้วก็ไล่เกาะคืน หรือว่าไล่เรื่องราวต่างๆ ที่ว่ามันเป็นผลดีต่อคนไทยเนาะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อครับเนาะ ถ้าว่าบ่าวนุเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย